สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายต้อยจะพามาตำน้ำพริกกะปินะคะ กะปิของเราก็ย่างมาแล้วค่ะย่างจากเตาไฟนะคะนี่ ห่อใบตองแล้วก็ย่างแบบนี้มันจะหอมดีนะคะทุกคน นี่ หอมฉุยเลยจ้ากะปิของเรานี่ ย่างเตาถ่านนะคะ เตาแก๊สก็ย่างได้นะคะทุกคนนี่ ยายหมกใบตองแล้วก็เอาไปย่าง เห็นไหมคะ เปิดให้ดูนะ หน้าตานี่นี่ นี่หอม แล้วก็นี่มีพริกขี้หนูกับพริกแดงสองอย่างปนกันนะคะแล้วมีกระเทียมนะคะแล้วก็นี่น้ำตาลทราย อ่ากับผงนัวนิดหน่อยนี่ก็มะนาวอันนี้ก็น้ำตาลปี๊บนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บกับมะเขือพวงนะคะเริ่มแรกแล้วก็ตำพริกก่อนนะคะทุกคน ตำพริกพริกใส่โคกเลยพริกกับกระเทียมใส่โคกเลย นี่พริกใส่โคกไป แล้วเราก็จะโขลกนะคะ กลิ่นกะปิก็จะมี แมลงชอบนะคะ คอยไล่เอา เดี๋ยวยายตำไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ตำพริกแหลกแล้วนะคะทุกคน นี่แล้วยายก็จะกะปิลงไปนี่ กะปิที่เราย่างแล้วเผาแล้วนะคะหอมฉุยเลยค่ะ กะปิลงก็ตำสักหน่อยนึง ตำให้กะปิเข้ากับพริกนะคะ หอมมากกะปิของเรา เพราะว่าเราย่างก่อนเลยหอมค่ะทุกคน ต้องทำแบบย่างนะคะย่างเตาแก๊สก็ได้นะคะใช้ใบตองถ้าไม่มีใบตองก็ฟอยล์ ฟอยล์ที่ สีทองทองที่เขาใช้กันเผาปลานะคะ แล้วยายก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไป ยั่ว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  อืมยั่วมะเขือพวงแตก ก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บ ปี๊บตาลปี๊บ ตาลปี๊บ ใส่ไปเลยชอบหวาน ยายชอบกินหวาน ตาลปี๊บสองช้อนเลยนะคะเนี่ย ตาลปี๊บลงไปมะเขือพวงตำให้เข้ากันนะคะ ตำให้เข้ากัน โทรศัพท์จะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่ายายถือ ถือมือหนึ่งแล้วก็ตำน้ำพริกมือหนึ่งนะคะ นี่ เข้ากันแล้วเป็นเนื้อเนียนแล้วค่ะนี่พริกกะปิของเรา ก็หอมน่าทานแล้ว น้ำตาลใส่แล้ว ตอนนี้ใส่มะนาว นาวแป้นน้ำเยอะ มะนาวแป้นน้ำเยอะนะคะ อืม นี่ค่ะ ใส่มะนาวลงไป บีบไปยายใส่สองลูกค่ะไม่พอเดี๋ยวชิมดู นะคะ ไม่พอเติมได้ค่ะใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบอะไรก็ว่าไป เราจะ ตามใจชอบนะคะ โอ้มีเมล็ดมะนาวลงไปตักออกก่อนนะคะเดี๋ยวจะขมนะคะ นี่ บีบลงไปเลยจ้า เอาให้พอพอสะใจ น้ำเยอะค่ะลูกเล็กๆแต่น้ำเยอะ อืม โอเค ไปยายก็จะตำต่อโขลกต่อนะคะ ยายยังไม่ใส่น้ำปลานะคะทุกคน กลัวจะเค็ม เรายังไม่ต้องด่วนใส่น้ำปลานะคะนี่ไม่ใส่น้ำนะคะแบบข้นเข้มข้นเลย โอเค เดี๋ยวยายอยากจะ ชิมดูสักหน่อยนะยายจะ ยายจะ เอามือแตะดูนิดนึงตักออกมาก่อนนะคะ แตะออกมานิดนึงก่อน อืมได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวยายจะใส่น้ำตาลทรายลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ให้ยายกินหวาน นี่ อร่อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวยายเอาจานมาใส่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะตักออกมาแล้วนะคะตักน้ำพริกกะปิออกมาแล้วนะคะทุกคน ใส่ชาม นี่น่ากินไหมคะ น้ำพริกกะปิของยายก็เสร็จแล้วค่ะนี่มีหน่อไม้ด้วยนะคะหน่อไม้คู่กับน้ำพริกกะปินะคะ นี่เสร็จแล้วขอบคุณทุกคนที่มารับชมขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทำตามนะคะแบบนี้อร่อยมากนะคะสวัสดีค่ะ